เมื่อคิดเรื่องใดสิ่งใดต้องทำใจให้มั่นคงเป็นกลาง มีเหตุมีผล ความจริงใจและสุจริตเที่ยงธรรม เพื่อความคิดจักได้กระจ่างแน่วแน่ เห็นถึงจุดหมายและประโยชน์ที่แท้ของภารกิจของตน อย่างถูกต้องครบถ้วนมีอิสรภาพ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนาม
สวัสดี บางแสน
ข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจูนในรายการสวัสดีบางแสนอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้ค่ะจูนจะพามาชมโครงการดีๆนะคะ ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมที่ทางเทศบาลเมืองแสนสุขได้จัดตั้งขึ้นค่ะ นั่นก็คือโครงการสัปดาห์แสนสุขสะอาด Cleaning Day ประจำปี 2554 นั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะทั้งหน่วยงานของภาครัฐ แล้วก็เอกชนรวมไปถึงผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆนะคะ มาร่วมกันทำความสะอาดชายหาดบางแสนกันอย่างมากมายเลยค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราตามไปดูบรรยากาศกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะซุนก็อยู่กับท่านนายกณรงค์ชัยคุณปลื้มนะคะท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุขนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะท่านนายกคะถามก่อนเลยนะคะ กับโครงการนี้มีชื่อเต็มๆว่าโครงการอะไรคะ
สัปดาห์แสนสุขสะอาดครับหรือบางแสน
ค่ะ
Cleaning Week ครับแสนสุข
ค่ะมี
Cleaning Week
แสนสุข Cleaning Week นั่นเองนะคะ มีนโยบายไงเกี่ยวกับโครงการนี้บ้าง
เราทำมา ครั้งที่ 7 แล้วนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ได้รับตำแหน่งเข้ามาก็เลยคิดโครงการว่า
ค่ะ
น่าจะให้เป็นการปลูกฝังผู้ประกอบการเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงข้าราชการ หรือว่าทุกส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับชายหาดบางแสน ซึ่งแต่หลักๆแล้วเนี่ยหน้าที่ผู้ประกอบการจะเป็นหลักเนื่องจากว่าเป็นที่ทำมาหากินของพวกเขา
ค่ะ
แต่ด้วยเนื่องความว่าขยะที่บางแสนถ้าทุกคนทราบกันดีว่าเราเป็นหาดรับลม โดยเฉพาะหน้ามรสุมตั้งแต่เมษายนจนถึงต้นตุลาคมเนี่ยของทุกปีก็จะมีขยะมากแล้วเจ้าพนักงานเทศบาลเนี่ยไม่สามารถเก็บขยะได้ทันนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าเราจะพนักงานมากแค่ไหนเนี่ยก็จะเก็บไม่ทันเนื่องจากว่าเครื่องจักรที่เรามีเนี่ยไม่อำนวยด้วย แล้วก็เราก็เลยต้องอาศัยว่าการปลูกฝังว่าให้ผู้ประกอบการเนี่ยซึ่งเป็นที่ทำมาหากินเขาเนี่ยช่วยในการช่วยกันเก็บขยะนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเราไม่รู้จะป้องกันขยะได้อย่างไรจากที่อื่นนะครับ เพราะขยะส่วนใหญ่ที่เกิดจากนักท่องเที่ยวหรือผู้ประกอบการเนี่ยคงไม่มีไม่มาก ส่วนใหญ่จะมาจากแม่น้ำภาคกลาง หรือว่าจากทะเลเนี่ยก็พัดจากหลาย
ค่ะ
ๆ ที่เราก็เลยต้องปลูกฝังโครงการนี้แล้วทำต่อเนื่อง
ก็เรียกได้ว่าต่อเนื่องมาอย่างยาวนานเลยนะคะวัตถุประสง ก็เพื่อ
ก็คือเนี่ยหลักๆคือปลูกฝังจิตสำนึกผู้ประกอบการเป็นหลักนะครับรวมถึงนักท่องเที่ยวประชาชนทั่วไปให้มันมีส่วนร่วม
ค่ะ ค่ะ
คือบางแสนมันไม่ใช่ของเทศบาลแสนสุข
ค่ะ
ไม่ใช่ของคนบางแสนคนแสนสุขแต่เป็นของคนไทย โดยเฉพาะคนชลบุรีเนี่ยเป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงแต่ปัจจุบันเนี่ยขยะเยอะมาก ถ้าเราก็เหมือนว่าเราแก้ที่ปลายเหตุคือมาเก็บ แต่ถ้าเราไม่ทำเนี่ยมันก็จะทำให้เสื่อมเสียสถานที่ท่องเที่ยว
ค่ะ
ก็อยากจะปลูกฝังไปถึงผู้ที่ประกอบการอยู่ริมทะเล แล้วก็ผู้บ้านเรือนคือทุกคนที่อยู่อาศัยริมน้ำเนี่ยไม่อยากให้ทิ้งขยะ เพราะถ้าทิ้งขยะปุ๊บเนี่ยมันก็มารวมอยู่ที่นี่ แล้วถ้าหลังจากเดือนตุลาไปแล้วเนี่ยขยะก็จะพัดไปอยู่ฝั่งทะเลด้านใต้นะครับ
ค่ะ
คือด้านใต้เนี่ยฝั่งตะวันออก ก็คือพวกหัวหินประจวบนี่ก็จะรับกรรมเหมือนที่บางแสนเรารับอยู่ขณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผู้คนที่อยู่ตามริมแม่น้ำหรือริมทะเลที่อื่นเนี่ยถ้ายังทิ้งขยะลงทะเลอยู่ มันก็จะต้องเกิดขึ้นอย่างนี้ตลอดไม่มีวันสิ้นสุด คือโครงการที่เราทำเป็นเหมือนว่าปลูกฝังเพื่อให้การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แล้วก็ในการเป็นพื้นที่ทำมาหากินอยากให้สะอาด
ค่ะ
เพราะไม่งั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้จะรักษาได้อย่างไร โดยตัวผู้บริหารเองเนี่ยต้องลงมาทำทุกครั้ง แล้วเราก็ไม่ใช่ทำเพื่อสร้างภาพ เราทำจริงเราเก็บตั้งแต่ด้านหน้าเป็นกิโลหลายกิโลมา คือไม่ใช่ว่าทำปุ๊บถ่ายรูปแล้วเก็บไม่ใช่ คือเราทำเพื่อปลูกฝังจริงๆให้เขาเห็นว่าตัวผู้บริหารเองก็มีความรักและเป็นห่วง
ค่ะ
ก็เลยต้องลงมาทำด้วยตัวเอง
ในครั้งนี้ล่ะคะเราแบ่งโซนพื้นที่ในการจัดเก็บยังไงบ้างอะคะ
ก็เราแบ่งเป็นหลาย ๆ กลุ่มนะครับ น่าจะร่วมเป็น
ค่ะ
10 ได้ แล้วก็เริ่มตั้งแต่ศูนย์ประชาสัมพันธ์นักท่องเที่ยวที่ตรงกลางหาดบางแสน แล้วก็ไปด้านซ้ายและด้านขวาของชายหาด
ค่ะ
นะครับ แล้วก็วันนี้เราก็ได้รับความร่วมมือจากหน่วยภาคเอกชนด้วย
มีที่ไหนบ้างคะ
ก็มีโรงแรมที่อยู่ในเขตบางแสนนะครับ ในเครือมหานครกรุ๊ป
ค่ะ
แล้วก็มีกลุ่มผู้ประกอบการชายหาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเตียงผ้าใบห่วงยาง แล้วก็ข้าราชการ
ค่ะ
แล้วก็ประชาชนนักท่องเที่ยวบางส่วนที่ได้เห็นนะครับ แล้วก็รวมถึงมูลนิธิฝ่ายคุณธรรม แล้วก็มูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัตน์ที่อยู่ในละแวกนี้นะครับเป็นหลัก
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงบริษัท AIS ด้วยที่มา
แจกน้ำ
อนุเคราะห์น้ำดื่มให้พวกเรานะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเราแจ้งทุกครั้งเนี่ยเขาก็จะสนับสนุนเป็นทุกครั้ง เพราะว่าเห็นความสำคัญของการที่เราตั้งใจทำนะครับ
ค่ะ
เราก็จะมีโครงการนี้ต่อไปเรื่อยๆ สลับกันไป นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ชายหาดหรือบางทีคราวที่แล้วทำที่ตลาดหนองมน
ค่ะ
แล้วก็คราวหน้าเราจะไปที่เขาสามมุกนะครับ แล้วก็จะทำต่อเนื่องไปตลอดรอบปี ปีหนึ่งก็จะทำประมาณ 6 ครั้งนะครับ
จะวนไปทุกพื้นที่หรือเปล่าคะ
ใช่ก็ส่วนใหญ่เราก็จะเน้นพื้นที่ที่มีความสกปรก ก็เราก็ดูตามหน้างานมากกว่า แต่ว่าถ้าช่วงฤดูมรสุมเราก็เน้นชายหาด พอช่วงที่ไม่มีมรสุมน้ำทะเลนิ่งแล้วเนี่ยเราก็จะย้ายไปทำที่ตลาดหนองมน
ค่ะ
หรือที่เขาสามมุก หรือว่าที่อื่นๆที่เป็นแหล่งที่ผู้คนได้เห็นนะครับ เพราะเราจะได้ปลูกฝังต่อไป
ค่ะ จริงๆแล้วที่นี่ทำความสะอาดยากไหมอะคะเพราะว่ามีส่วนในส่วนของหน้าหาดด้วยแล้วก็ด้านบนด้วยอะค่ะ
ใช่ก็ยากมากเพราะเนื่องจากปัจจุบันนี้พนักงานก็น้อยลงนะครับ เนื่องจากว่าบางแสนเป็นงานหนักพนักงานก็สู้งานไม่ไหวก็ลาออกกันไปเยอะ
ค่ะ
และที่สำคัญทุ่นดักขยะที่เราเห็นอยู่เนี่ยปัจจุบันนี้ใช้การไม่ได้แล้ว แล้วก็ปกติเนี่ยน้ำมันแรงขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นทุ่นที่มาดักขยะเนี่ยจะกันได้แค่ 10ถึงแค่ 20% โดยที่งบประมาณแต่ละปีเนี่ยมันค่อนข้างเสียไปเยอะ
ค่ะ
เราก็กำลังจะยกเลิกแล้ว แล้วก็อาศัยเรามาซื้อเครื่องจักรมาเก็บที่บริเวณชายหาดแทน
ค่ะ
ก็คิดว่าเดือนพฤศจิกายนนี้เราก็สามารถ นำเงินงบประมาณแผ่นดินเนี่ยมาใช้ซื้อเครื่องจักรชนิดใหม่ที่ไม่เป็นการตักทรายนะครับจะเป็นเครื่องจักรรุ่นใหม่ ที่เป็นหัวตักขยะโดยที่ก็มีการกรองทรายออกก็จะไม่ต้องเก็บทรายขึ้นไปด้วย
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็จะต้องอาศัยเครื่องจักรมาช่วยเพราะแรงงานคนเนี่ยทำไม่ไหวแล้วแล้วก็ต้องอาศัยว่าเอกชนหน่วยงานอื่นที่เห็นความสำคัญก็จะมาทยอยช่วยเราเก็บอยู่เรื่อยๆ
ค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ค่ะผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะจากที่มีหลายๆหน่วยงานเลยนะคะเข้ามาร่วมกันทำกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
ก็ตอบรับก็ดีทุกคนก็โดยตัวเราเองเนี่ยเป็นคนนำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเก็บจนจบ
ค่ะ
จนทุกทั้งหาดเลยก็ได้รับการตอบรับที่ดีแล้วก็คราวหน้าเราเทศบาลเราอาจจะอ่อนประชาสัมพันธ์ไปนิดนึงนะครับเราอาจจะประชาสัมพันธ์ให้ทั่วถึงทุกที่
เพิ่มการประชาสัมพันธ์มากขึ้น
เพื่อที่ ใช่เพราะว่าตอนนี้เราทำเนี่ยมันจะพอแรงงานคนเยอะมันจะได้เร็วขึ้น
ค่ะ
แล้วก็แต่ละคนก็ได้เหนื่อยน้อยลง เพราะวันนี้เนี่ยตัวเราก็ต้องลงวันนี้นี่น้ำกำลังจะลงแต่พอน้ำลงก็จะมีขยะที่มาเกยตื้นเพิ่มขึ้นอีกตรงนี้ก็คงเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่แต่อย่างน้อยเนี่ยเราอยากจะเน้นเรื่องการปลูกฝังให้มากว่าเราน่าจะต้องอย่าไปทิ้งมันถ้าทิ้งปุ๊บมันก็จะมาเกยให้เป็นงานหนักต่อไป
ค่ะ ในอนาคตจะมีลงไปเก็บกลางทะเลบ้างไหมคะ
ก็ต้องดูส่วนใหญ่ขยะมันจะเลยมาถึงบนฝั่งมากกว่า
พัดเข้ามา ค่ะ
คือทะเลที่เราไปตักบนทุ่นเนี่ยมันค่อนข้างลำบากเนื่องจากต้องใช้เรืออุปกรณ์
ค่ะ
แล้วก็มันก็มีการเมาเรือค่อนข้างจะลำบากแล้วก็ต้องอาศัยว่าต้องมาเก็บบริเวณชายหาดแต่ว่าต้องมานั่งวางแผนว่าทำอย่างไรให้เก็บให้ทันก่อนนักท่องเที่ยวจะมาเพราะอย่างที่ทราบกันดีว่าเวลาช่วงที่เขามาถ่ายรูปล่าสุดก็ลงคมชัดลึก
ค่ะ
ว่าเป็นทะเลขยะจริงๆแล้วการที่เขาลงตรงนี้มันก็คือเขามาช่วงเช้าซึ่งเรากำลังเก็บ แต่ว่าเราปฏิเสธไม่ได้ว่าขยะมันเยอะแต่ถามว่าใครเป็นสาเหตุต้องไปมองที่สาเหตุว่าทำไมขยะถึงมาลงบางแสน
อืม
คืออยากจะให้สื่อเนี่ยช่วยกันพูดออกไปว่ามันไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ดูแล
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่ได้แก้ตัวด้วยเพียงแต่ว่ามันมาจากที่อื่นจริงๆแล้วมันเยอะช่วงเช้าๆเนี่ยเราเก็บตั้งแต่ตี 4ตี 5
ค่ะ
กว่าที่จะเก็บหมดเนี่ยปาเข้าไป 8-9 โมงแล้วนะครับบางทีนักท่องเที่ยวมาเช้ามาก9 โมง 10 โมงยังเก็บไม่หมดมาเห็นขยะเนี่ยก็อยากจะให้เห็นเรื่องความเป็นจริงว่าเราเก็บอยู่แต่มันเก็บไม่ทันเนื่องจากขยะมันมหาศาลมากคืออยากจะให้ประชาสัมพันธ์การทิ้งขยะมากกว่านะครับจากการที่จะมาดูหน้างานว่าสกปรกไม่ดูแลตรงนี้มันไม่ใช่เพราะหน้าที่เราได้ดูแลกันอยู่แล้ว
ค่ะ
อยากจะให้ว่าถ้าเกิดไม่มีคนทิ้งขยะมันก็ไม่เกิดแล้วที่ท่องเที่ยวก็จะสวยงามอยากให้มองย้อนมากกว่าไม่ใช่ว่ามาคอยดูว่าขยะมีเยอะมาโทษกันไปโทษกันมามันไม่ใช่เรื่องที่ถูกก็เหมือนกับว่าอยากให้ส่งเสริมปัจจุบันที่ทางเทศบาลแสนสุขเรากำลังทำอยู่
ค่ะเอาเป็นว่าฝากทิ้งท้ายแล้วกันนะคะถึงกับนักท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ประชาชนชาวเทศบาลเมืองแสนสุขค่ะ
ครับก็ประชาชนที่ชาวแสนสุขที่ดูทีวีของ SVTV นะครับอยากจะให้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำความสะอาดไม่จำเป็นว่าต้องชายหาดหน้าบ้านท่านเองนะครับ
ค่ะ
อยากจะให้เริ่มเก็บขยะคัดแยกขยะนะครับซึ่งในอนาคตโครงการเทศบาลเมืองแสนสุขก็จะมีโครงการดีๆเข้ามาอย่างเช่นธนาคารขยะนะครับก็ทุกท่านที่มีขยะเนี่ยก็ต้องคิดว่าขยะเนี่ยอาจจะมีก่อให้เกิดรายได้ได้ในบางส่วน
ค่ะ ค่ะ
หรืออาจจะมาแลกสินค้าซึ่งปัจจุบันเรากำลังเริ่มเขียนโครงการอยู่ นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเราทำโครงการรถซาเล้งไปแล้วที่ทำเป็นกลุ่มสหกรณ์ก็ได้รับการตอบรับที่ดีแล้วก็เทศบาลเมืองแสนสุขเองก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของสมาคมหรือหน่วยงานที่เป็นการทำวัสดุรีไซเคิล
ค่ะ
ซึ่งเราก็มีชื่อเสียงไปถึงต่างประเทศแล้วมีสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีการมาถ่ายทำรายการที่เทศบาลเมืองแสนสุข
ค่ะ
และตัวผมเองก็ได้เป็นคนได้ให้สัมภาษณ์ไป ในเรื่องการตระหนักถึงการนำขยะกลับมาใช้ใหม่นะครับซึ่งเป็นเทรนด์โลกปัจจุบัน
ค่ะ เป็นการรีไซเคิลขยะอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับแล้วก็แสนสุขเราก็แต่ภูมิใจว่าเราค่อนข้างเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับในการริเริ่มโครงการก็เลยคิดว่าเราจะมีโครงการต่อเนื่องต่อไปอีก
ค่ะเอาเป็นว่ายังไงก็ติดตามแล้วกันนะคะในวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะคะสำหรับท่านนายกเทศมนตรีค่ะที่สละเวลานะคะมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีบางแสน
มิ้น ไปทะเลกัน ทำไมอ่ะ มิ้นไม่รักเราหรอ
รักสิ
รักก็พิสูจน์ดี
รู้ว่าท้องก็ชิ่ง พี่พิสูจน์มาแล้ว แล้วก็ทิ้งให้เลี้ยงลูกอยู่คนเดียวนี่ไง
เรื่องเพศ คิดให้เยอะ มองให้ยาว
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด 1132 โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน 1132 ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดีบางแสน
ค่ะและตอนนี้นะคะซุนก็อยู่กับท่านผอ.รัตนาชูกิ่นค่ะท่านผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผอ.คะวันนี้ค่ะมีการล้างชายหาดบางแสนด้วยนะคะอยากทราบว่าโครงการนี้จัดขึ้นบ่อยขนาดไหนอะคะ
อ๋อเกิดขึ้นบ่อยค่ะครั้งนี้เป็นครั้งที่6แล้ว
ค่ะ
สำหรับในปีงบประมาณ2554
ค่ะในปีงบประมาณนี้นะคะมีการจัดโครงการแบบนี้ดีๆแบบนี้ที่ไหนบ้างคะ
ก็จะมีที่ชายหาด บางแสนเนี่ยเยอะหน่อยนะคะแล้วก็มีที่ตลาดหนองมนแล้วก็สุขุมวิท
ค่ะ ค่ะ
บริเวณแผงข้าวหลามค่ะ
ค่ะหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนล่ะคะเพราะว่าเห็นว่าวันนี้เนี่ยมากันเยอะมากเลยแล้วก็มีเสื้อทีมด้วยใช่ไหมคะ
วันนี้เยอะ ใช่ค่ะวันนี้มาจาก ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ประกอบการโรงแรมแล้วก็ผู้ประกอบการตามชายหาดทั้งหมดรวมทั้งมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัตน์มูลนิธิไตรคุณธรรมแล้วก็หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนวันนี้หลายหน่วยงานร่วมกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ เรามีการประชาสั พันธ์ยังไงบ้างอะคะ
เราก็ประชาสัมพันธ์เสียงตามสายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รายการสวัสดีบางแสนนะคะเรารวมทั้ง แจกแผ่นภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มีการประชาสัมพันธ์รถประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ด้วย
ค่ะรวมไปถึงทางเว็บไซต์ด้วยใช่ไหมคะ
เว็บไซต์ด้วยค่ะ
ระยะในเวลาในการล้างนะคะนานไหมคะต่อหนึ่งครั้ง
ก็จนกว่าจะเสร็จนะคะตั้งแต่เช้าเราเริ่มกันตั้งแต่7
ประมาณ
โมงเช้าแล้วก็ไปเสร็จน่าจะประมาณสัก11
ค่ะ
โมงหรือเที่ยง ก็ช่วงเช้าทั้งภาคเช้าเลยค่ะ
อ่ะ ค่ะเอาละค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านผอ.รัตนาชูกิ่งด้วยนะคะที่สละเวลาในการล้างนะคะทำความสะอาดหาดบางแสนมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะซุนก็อยู่กับคุณพี่ตะวันนะคะเป็นผู้ประกอบการร้านค้าที่หาดบางแสนแห่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะค่ะพี่ตะวันคะอยากทราบนะคะถึงความรู้สึกในการที่ได้มาเข้าร่วมกันทำความสะอาดหาดบางแสนในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อก็แบบว่าเป็นความร่วมมือร่วมใจช่วยกันนะคะ
ค่ะ
แบบเทศบาลเขาก็แบบ พวกที่เขาทำงานเทศบาลมีน้อยแบบเรามาช่วยกันเนี่ยงานเขาก็จะได้ลดลงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พี่ตะวันเข้าร่วมทุกๆครั้งเลยหรือเปล่าคะ
ทุกครั้งค่ะ
แล้วมีส่วนร่วมในการทำความสะอาดยังไงบ้างคะ
อ๋อก็คือมาฝาดฝาดพื้นมั่งแล้วก็ไปคาดที่ทะเลด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทั้งในส่วนของด้านบนนะคะ
ด้านบนแล้วก็ด้านล่างค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมีอะไรอยากที่จะฝากถึงทางเทศบาลบ้างไหมคะ
อ๋อก็ขอให้เทศบาลช่วยประชาสัมพันธ์มาทางเสียงตามสายว่าให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเนี่ยอย่าทิ้งขยะกันให้เยอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าทิ้งเยอะเทศบาลก็ทำงานกันหนักค่ะ
ค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะพี่ตะวันด้วยขอบพระคุณค่ะ ค่ะและอีกหนึ่งท่านนะคะนั่นก็คือพี่มดนั่นเองค่ะเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิไตรคุณธรรมค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะพี่มดคะสอบถามหน่อยแล้วกันนะคะรู้สึกยังไงบ้างกับการที่เราได้มาเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ
ดีนะครับคือเป็นความคิดที่ท่านนายกเป็นความคิดที่ดีมากเลยท่านนายกได้รวมชาวบ้าน
ค่ะ
แล้วก็หน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นองค์กรธุรกิจต่างๆนะครับมาร่วมทำปลูกจิตสำนึกให้คนบางแสนเนี่ยช่วยรักบางแสน
ค่ะ ค่ะ
ถึงบางท่านจะไม่ใช่คนบางแสนโดยกำเนิดนะครับแต่ก็มาถือว่ามาทำงานในพื้นที่ก็คือเป็นคนบ้านเรา นะครับ
ค่ะในส่วนของมูลนิธิไตรคุณธรรมเองนะคะมีส่วนร่วมในจุดไหนบ้างคะ
ครับ ตรงนี้นะฮะในส่วนของทางเราเองเนี่ย ประมาณ3 เดือนครั้งเนี่ยเราก็จะมีการจัดกิจกรรมของหน่วยงาน
ค่ะ
มาทำความสะอาดชายหาดอยู่แล้ว
เป็นประจำอยู่แล้วค่ะ
เป็นประจำอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ที่ผ่านมาก็ประมาณ 3-4 ครั้งแล้วนะครับพอดีตรงนี้ได้รับการประสานจากทางเทศบาลโดยท่านนายกให้ทางเลขาติดต่อมาว่ามีกิจกรรมนี้ซึ่งเรามองว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็ได้ช่วยทำความสะอาดถ้าได้เห็นตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยนะครับภาพตอนแรกที่เห็นโอ้โหสกปรกมากเนื่องจากน้ำมันพัดขึ้น
ค่ะ ค่ะ วันนี้เรามาตั้งแต่
มาประมาณ 7 โมงเช้านะครับเริ่มกิจกรรมตอนประมาณสัก
7โมงเช้า
7 โมงครึ่ง
ค่ะ
นะครับแต่ตอนนี้ถ้าเห็นภาพถ่ายภาพกลับไปเนี่ยจะเห็นถึงความสะอาดและความ
before and after เลย
ใช่ครับใช่ครับเห็นภาพชัดเจน ครับผม
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่มดนะคะแล้วก็มูลนิธิไตรคุณธรรมด้วยนะคะที่มาร่วมให้สัมภาษณ์กับเราขอบคุณค่ะ
ผม ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วไปพบกับสรุปความเคลื่อนไหวในท้องถิ่นว่ามีอะไรบ้างค่ะ
สวัสดีบางแสน
มิ้น ไปทะเลกัน ทำไมอ่ะ มิ้นไม่รักเราหรอ
รักสิ
รักก็พี่สวัสดี
รู้ว่าท้องก็ชิ่งพี่พิสูจน์มาแล้ว แล้วก็ทิ้งให้เลี้ยงลูกอยู่คนเดียวนี่ไง
เรื่องเพศ คิดให้เยอะมองให้ยาว
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด 1132 โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน 1132 ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดีบางแสน
ในวันจันทร์ที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมาเทศบาลเมืองแสนสุขนำโดยนายณรงค์ชัยคุณปลื้มนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขได้นำเครื่องอุปโภคเครื่องบริโภคพร้อมทั้งเงินบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ได้รวบรวมจากประชาชนในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขนอกจากนั้นยังได้นำส้วมลอยน้ำ 3,000 ชุดแพประดิษฐ์และเรือสกูตเตอร์จากชมรมผู้ประกอบการเรือสกูตเตอร์บางแสนกว่า 20 ลำเพื่อเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยมอบให้ผ่านทางดร.ทวี นริศิริกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและนางสมทรงพันเจริญวรกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจากนั้นนายณรงค์ชัยคุณปลื้มและคณะได้เดินทางนำของบริจาคต่างๆไปมอบให้กับชาวบ้านหมู่ที่ 4 ตำบลบ้านเกาะที่มีระดับน้ำท่วมสูงถึงชั้น 2 ของบ้านขณะที่บางหลังมีน้ำท่วมถึงหลังคาบ้านทำให้เดือดร้อนมากก่อนชาวบ้านจะทยอยมารับของบริจาคจากทางเทศบาลเมืองแสนสุขที่เข้าไปให้การช่วยเหลือบางแสนเตรียมพื้นที่จัดงานเทศกาลความเร็วที่ถนนบริเวณโดยรอบเขาสามมุกแหลมแท่นขณะนี้ทางเทศบาลเมืองแสนสุขและผู้เกี่ยวข้องเร่งติดตั้งรั้วเหล็กข้างถนนเพื่อให้ทันกับงานแข่งรถครั้งยิ่งใหญ่กับงานบางแสน Thailand Speed Festival 2011 ที่จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 25-27 พฤศจิกายนนี้โดยการแข่งขันรายการนี้นับว่าเป็นการแข่งขันแบบ street circuit แบบปิดเมืองวิ่งแห่งเดียวของประเทศไทยซึ่งจากการจัดการแข่งขันมาแล้วใน 3 ปีที่ผ่านมามียอดผู้เข้าชมเฉลี่ยกว่า 200,000 คนนับว่าเป็นการแข่งขันรถยนต์ที่มียอดผู้เข้าชมสูงสุดในประเทศไทยด้วย จากการที่ปีนี้มีน้ำท่วมหลายพื้นที่และคาดว่าจะมีปริมาณน้ำจืดมหาศาลไหลลงสู่ทะเลอ่าวไทย ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อชายหาดบางแสน อาจจะทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำทะเลเปลี่ยนสี หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าขี้ปลาวาฬซึ่งสาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากในช่วงฤดูฝนที่ความเค็มของน้ำทะเลลดต่ำลง และปริมาณน้ำจืดที่ไหลลงสู่ทะเลทำให้แพลงก์ตอนพืชเจริญเติบโตและเพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็ว จนทำให้น้ำทะเลเปลี่ยนสี และอาจจะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศชายฝั่งและนักท่องเที่ยวอาจไม่เข้าใจว่าปรากฏการณ์นี้เกิดจากการปล่อยของเสียลงสู่ทะเลโดยนายสราวุธรอดอยู่ปลัดเทศบาลเมืองแสนสุขได้กล่าวเกี่ยวกับปรากฏการณ์นี้ว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ โดยทางเทศบาลเมืองแสนสุขมีระบบการบำบัดน้ำเสียที่ได้มาตรฐานและมีสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลมหาวิทยาลัยบูรพาคอยควบคุมคุณภาพน้ำอยู่ตลอด และขอให้ประชาชนมั่นใจว่าทางเทศบาลมีมาตรการรับมือกับปัญหาเรื่องนี้อยู่แล้ว
คุณผู้ชมคะและด้านหลังของจูนนะคะ ก็เป็นพื้นที่ที่ได้รับการทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าพื้นที่แห่งนี้นะคะ สะอาดไร้ขยะแล้วค่ะ วันนี้เวลาของรายการสวัสดีบางแสนก็ได้หมดลงแล้วนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดค่ะ มีเรื่องอยากจะร้องเรียนนะคะ หรือว่ามีเรื่องอยากจะแนะนำก็สามารถส่ง SMS เข้ามาทาง 4221300 นะคะ พิมพ์ TB แล้วก็ตามด้วยข้อความค่ะ หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางของเราทางฮอตไลน์สายด่วน 1132 รวมถึงกับช่องทางสุดท้ายด้วย สามารถกรอกข้อความลงทางด้านหลังของหนังสือพิมพ์แสนสุขนิวนะคะ แล้วก็ส่งกลับมาที่เทศบาลได้เลยค่ะ หรือว่าคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่ติดตามรับชมรายการของเราไม่ทันนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ สามารถชมย้อนหลังกันได้แล้ววันนี้ทาง www.chonburimedia.com คลิกเข้าไปกันที่รายการสวัสดีบางแสนนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก่อนจากการข่าวฝากทิ้งท้ายเอาไว้นะคะ ให้พวกเราชาวบางแสนนะคะ ร่วมมือร่วมใจกันรักษาความสะอาดเพื่อหาดบางแสนที่สวยงามของเราค่ะ เอาเป็นว่าพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้หมดเวลาลงแล้ว สวัสดีค่ะ
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล